สวัสดีค่ะ ตองค่ะเตยค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านนิทานเรื่อง สุนัขกับเงาค่ะ สุนัขตัวโตตัวหนึ่งกำลังเดินกลับบ้าน
ดังดัง
หลังจากไปเดินเที่ยวเล่น ระหว่างทางมันเดินผ่านร้านขายเนื้อแห่งหนึ่ง สุนัขมองเห็นกระดูกติดเนื้อวางกองอยู่ และบริเวณนั้นไม่มีผู้คนเลย มันจึงวิ่งไปคาบกระดูกชิ้นนั้นมาหนึ่งชิ้นแล้วหนีไป หนทางที่จะกลับบ้านเจ้าสุนัขต้องเดินผ่านลำธารสายหนึ่ง ขณะที่มันกำลังเดินอยู่บนสะพานข้ามลำธาร มันเหลือบไปเห็นเงาตัวเองในน้ำ เวลานั้นมันคิดว่าเงาที่มองเห็นคือสุนัขตัวอื่น ดูนั่นสิ เจ้านั่นมีกระดูกชิ้นโตกว่าเรา มันคิดในใจ มันจึงเอื้อมมือไปตะปบสุนัขตัวที่มันเห็นในน้ำ ครั้นเห็นว่าไม่ได้ผลมันจึงอ้าปากเพื่อส่งเสียงขู่คำราม กระดูกที่มันคาบอยู่จึงหลุดร่วงลงไปในน้ำ กระดูกชิ้นนั้นจมหายไปอย่างรวดเร็ว มันจึงรู้ว่าสุนัขตัวที่อยู่ในน้ำนั้น ที่แท้คือเงาสะท้อนของตัวมันเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าโลภมากลาภหาย